ตอนที่ 321 ชื่อตอนว่าจ่าฝูงหมาป่าผู้แข็งแกร่ง เมื่อได้เห็นกองทัพหมาป่าสีดำปรากฏตัวออกมาแบบฉุกละหุกแบบนี้แล้ว หลินเฟิงก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก สิ่งนี้ทำให้เขานึกถึงตอนที่เขาและตูกังอยู่ในป่าบรรพกาลที่ตระกูลตงฟางเป็นผู้ดูแลเมื่อนานมาแล้ว ในตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้เผชิญหน้าและต้องต่อสู้กับสัตว์วิญญาณหมาป่าแบบนี้ด้วย แต่ทว่าสัตว์วิญญาณหมาป่าที่เจอในตอนนั้นเป็นแค่หมาป่านรกสายฟ้า แต่ที่เจออยู่ในตอนนี้ก็คือหมาป่านรก พวกเขารู้ดี ตั้งแต่ที่พวกมันยังไม่ได้เป็นสัตว์วิญญาณเลยด้วยซ้ำ หมาป่านรกคือสัตว์วิญญาณที่มีคุณลักษณะแห่งความมืด ในขณะที่หมาป่านรกสายฟ้าจัดว่าเป็นสัตว์วิญญาณที่มีคุณลักษณะแห่งสายฟ้า ยิ่งไปกว่านั้นหมาป่านรกนั้นยังจัดว่ารับมือยากเสียยิ่งกว่าหมาป่านรกสายฟ้าเสียอีก เพียงแต่หมาป่านรกมักจะปรากฏตัวออกมาในเวลากลางคืน ร่างของพวกมันกลมกลืนกับความมืด ถ้าพวกมันไม่เผยตัวออกมาก่อน คนทั่วไปก็ไม่สามารถมองเห็นพวกมันได้ ก็เหมือนกับหลินเฟิงที่ก่อนหน้านี้มองไม่เห็นหรือว่ารู้สึกพวกมันเลย จนกระทั่งรู้ตัวอีกทีก็ถูกพวกมันล้อมเอาไว้หมดแล้ว ในตอนนั้นเอง ขณะที่จ่าฝูงหมาป่านรกปรากฏตัวขึ้นมา ทุกๆคนก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาล ในขณะที่บนหน้าผากของทุกคนนั้นมีเหงื่อผุดขึ้นมาราวกับกำลังเผชิญหน้ากับความตาย ยกเว้นหลินเฟิงที่อยู่ณที่แห่งนั้น ความกลัวที่ดูจะไม่มีที่สิ้นสุดได้แผ่กระจายไปทั่ว ทันทีที่ร่างของจ่าฝูงหมาป่านรกปรากฏตัวขึ้น เสี่ยวเฮยของหลินเฟิงก็ผันพ่นลูกบอลไฟยักษ์ทั้ง3ลูกออกมาจากในปากทันที เป้าหมายก็คือจ่าฝูงหมาป่าตัวดังกล่าว ลูกบอลไฟยักษ์นั้นได้เปล่งแสงสีดำออกมา ให้ความรู้สึกเผาไหม้ร้อนจวนเจียนจะระเบิด ถ้าโดนเข้าไปครั้งหนึ่งก็สามารถเดาได้เลยถึงผลที่ตามมาของมัน แต่ทว่าในเวลาต่อมาสิ่งที่ทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งก็ได้เกิดขึ้น เปลวไฟทั้งสามของเสี่ยวเหยที่กำลังพุ่งเข้าใส่นั้น จู่ๆจ่าฝูงหมาป่านรกก็พลันส่งเสียงร้องคำรามขึ้น จากนั้นมันก็ตวัดกรงเล็บยักษ์ของมันออกไป ปรากฏเพียงแค่แสงสีดำที่ลุกโชนบนกรงเล็บของมันนั้น ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันถูกฉีกกระชากออกมาจากลูกบอลเปลวไฟนรกของเสี่ยวเหยนั่นเอง พลังตรงนี้ทำเอาใครหลายคนถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก ฉับพลันนั้นจ่าฝูงหมาป่านรกก็ร้องคำรามขึ้น มันรีบพุ่งเข้ามาพร้อมกับหมาป่าจำนวนที่เหลืออยู่ในทันใด ทั้งดุร้ายและทรงพลัง ในขณะที่วิ่งเข้ามาอยู่นั้นจ่าฝูงหมาป่านรกก็ได้รวบรวมพลังอัดแน่นไว้ในลูกบอลสีดำขนาดใหญ่ ก่อนที่จะโจมตีไปยังอีกามรณะที่บินอยู่บนท้องฟ้า ในตอนนั้นเอง อีกามรณะที่กำลังต่อสู้อยู่กับหมาป่านรกพวกนั้น จู่ๆก็ถูกพลังดังกล่าวโจมตีเข้าใส่ร่าง จนขนปีกสีดำของมันกระจายออกไปทั่วท้องฟ้า เลือดได้สาดกระจาย มันได้รับบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัดกลางอากาศ เมื่อเห็นแบบนั้น จูยี่จึงคว้าร่างของอีกามรณะของเขากลับมา ดูเหมือนว่าจ่าฝูงหมาป่านรกนั้น ไม่คิดที่จะหยุดเขาเอาไว้เลย แถมยังเร่งความเร็วเข้ามาอีก จนไปถึงตัวหมีภูเขาของตูกัง แม้หมีภูเขาจะมีลำตัวที่ใหญ่ แต่การเคลื่อนไหวของมันนั้นค่อนข้างเชื่องช้า แต่โชคยังดีที่ตูกังเตือนมันเอาไว้ทันเวลา เมื่อหมีภูเขาตัวดังกล่าวหันกลับมา มันจึงใช้อุ้งมือของมันตวัดไปที่ร่างของจ่าฝูงหมาป่านรก ฉับพลันนั้นพลันเกิดเสียงดังสนั่นทำเอาสัตว์ร่างยักษ์ทั้งคู่ถึงกับชะงักถอย โดยที่หลังจากจ่าฝูงหมาป่านั้นลงมาถึงพื้นแล้ว มันก็ได้ถอยไป ในขณะที่หมีภูเขาของตูกังนั้น ถอยไปเพียงไม่กี่เมตร แถมอุ้งเท้าของมันก็สั่นระริกและมีเลือดไหลออกมา สัตว์วิญญาณตัวนี้จะได้รับการขนานนามว่าจ่าฝูงเมื่อมันเติบโตขึ้น เรื่องที่มันต้องมาเจ็บตัวเพราะแพ้ให้กับจ่าฝูงหมาป่าตัวนี้ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดเป็นแน่ หลินเฟิงรวมถึงคนที่เหลืออยู่กำลังต่อสู้กับหมาป่าตัวอื่นนั้น ต่างก็รู้สึกตกใจสุดขีด จ่าฝูงหมาป่านรกนั้น รับมือยากเกินไป ไม่แปลกเลยที่จะคิดแบบนั้น ระดับของหมีภูเขาตัวนี้ยังต่ำเกินไป ถ้าพวกมันอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็ ผลของการต่อสู้ที่ได้ออกมา อาจจะพลิกผัน หรืออาจจะไม่สามารถคาดเดาได้ยิ่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกันนั้นเอง หลินเฟิงก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องที่หมาป่าจ่าฝูงนรกทรงพลังหรอก แต่เป็นเรื่องที่สัตว์วิญญาณในสถานที่ลึกลับแห่งนี้ทั้งหมด ต่างก็แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเทียบกับสัตว์วิญญาณในโลกเดิมต่างหาก ในความรู้สึกของหลินเฟิงนั้น การจะท้าสู้กับสัตว์วิญญาณในโลกเดิม เพิ่มอีกสักระดับหนึ่งนั้น มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว หมาป่านรกพวกนี้เองก็จัดว่าอยู่ในพลังระดับ A แถมยังแข็งแกร่งเสียยิ่งกว่าจ่าฝูงหมาป่านรกสายฟ้าของตระกูลตงฟางเสียอีก เมื่อหลินเฟิงคาดคิดถึงตรงนี้ เขาก็นึกไปว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมที่สัตว์วิญญาณอยู่ ซึ่งก็คือสภาพแวดล้อมในสถานที่ลึกลับแห่งนี้ รวมถึงพละกำลังและพลังวิญญาณในที่แห่งนี้ก็ด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ในตอนนั้นจู่ยี่ที่อยู่ถัดจากหลินเฟิงก็ได้ตะโกนขึ้นมาในทันที ในตอนที่สัตว์คู่ใจของเขาได้รับบาดเจ็บก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดัน และอาจจะพ่ายแพ้แก่หมาป่านรกตัวนั้น ในตอนนี้หมาป่านรกจำนวนมากต่างก็ด่าหน้ากันเข้ามา และทุกตัวก็อยู่ในระดับ A ด้วย นอกจากนี้จ่าฝูงหมาป่านรกเองก็ยังนำพวกหมาป่ามาจาก3ทิศทางอีกด้วย เพื่อให้พวกมันเข้าต่อสู้กับพวกเขา หลินเฟิงกับตูกังนั้นไม่เป็นไรหรอก เพราะพวกเขาต่างก็ซ่อนพละกำลังของพวกตนเอาไว้ การจัดการกับหมาป่าพวกนี้เป็นเรื่องหมูหมู แต่จูยี่นี่สิ พละกำลังของเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่าที่ควร แถมสัตว์คู่ใจของเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บอีกด้วย ทุกอย่างสำหรับพวกเขากลับตาลปัตรไปหมด สถานการณ์ตรงหน้าไม่สู้ดีเอาเสียเลย ถ้าจะให้พูดก็คือ ป่าเต๋านั้นได้สกัดกั้นการโจมตีของหมาป่านรกอยู่ แต่ทว่าในตอนนี้ พวกมันกลับลุมล้อมพวกเขาเอาไว้5หรือ6ตัว ซึ่งนั่นก็นับว่าเกินกว่าสำหรับพวกเขา เมื่อเห็นแบบนั้น หลินเฟิงจึงได้ถอนหายใจออกมา ก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ ต้นไม้ปีศาจ และทันใดนั้นเอง หลินเฟิงก็ได้กระโดดขึ้นไปบนหลังของสุนัขนรกเซียวเหย และในขณะนั้นเอง กิ่งไม้ทองคำ2กิ่ง ก็ได้แตกแขนงออกมาจากระหว่างคิ้วของเขา ก่อนจะพันร่างของพวกจูยี่และดึงกลับมา จากนั้นเขาจึงได้หันไปหาตูกัง ก่อนจะกล่าวขึ้น ตูกัง ไปกันเถอะ อย่าได้สู้ เมื่อได้ยินหลินเฟิงบอกกล่าวเช่นนั้น ตูกังก็ได้เก็บสัตว์วิญญาณของตนกลับมา ก่อนจะวิ่งผ่านฝูงหมาป่าพวกนั้น พลางกระโดดขึ้นไปบนหลังของเสี่ยวเหย เมื่อต้องแบกรับน้ำหนักที่มากถึง4คน มันจึงวิ่งได้ยากลำบากเล็กน้อย แต่ในที่สุดมันก็วิ่งผ่านวงล้อมของหมาป่านรกออกมาได้ หลินเฟิงรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก ไหนจะหมาป่า ไหนจะสองคนนี้อีก เขาเลยไม่สามารถสำแดงพลังของเขาออกมาได้เต็มรูปแบบ นี่ก็เลยทำให้เขารู้สึกกดดันมากขึ้นไปอีก แต่อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้เขาเองก็ไม่ได้อยากจะใช้พลังของเขาออกมาให้เห็นมากนัก ตราบใดที่เขายังไม่ถูกบีบให้จนตอกจริงๆ แม้ว่าจะฝ่าวงล้อมของหมาป่านรกพวกนั้นออกมาได้ แต่ทว่าพวกมันกลับไม่มีท่าทียอมถอย ซ้ำยังวิ่งตามพวกเขาต่อมาอีก จนพวกเขาต้องหันกลับไปต่อสู้เพื่อต่อต้านพวกมันเอาไว้ในบางครั้ง แต่ก็ไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้ ในขณะเดียวกัน พวกมันก็ไม่สามารถวิ่งตามพวกเขาได้ทัน เซียวเฮยใช้เวลาวิ่งไม่ถึง2นาที เหนือสิ่งอื่นใด มีคน4คนที่นั่งอยู่บนหลังของมันด้วย แบบนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก นี่ ดูนั่นสิ ข้างหน้ามีไฟอะไรก็ไม่รู้ จูยี่ได้กล่าวขึ้นมาเสียงดัง เมื่อหลินเฟิงมองออกไป ตรงหน้าของพวกเขาก็มีกองไฟวาบขึ้นมา และมันไม่ใช่น้อยๆเลย แถมยังเห็นได้อย่างชัดเจนเลยด้วย ราวกับว่ามีใครที่กำลังถือคบเพลิงอยู่ และไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไร หลินเฟิงจึงสั่งให้เสี่ยวเหยวิ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งในทันที ไม่นานพวกของหลินเฟิงก็ได้เข้าไปใกล้คนพวกนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ตรงหน้าของคนพวกนั้นมีคนอยู่จำนวนมาก แถมหลินเฟิงยังสัมผัสได้ถึงลมหายใจที่แข็งแกร่งที่เขาคุ้นเคย และปะปนอยู่ในที่แห่งนั้นด้วย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พวกนั้นเหมือนกับคนของตระกูลตงฟางเลย หลังจากที่ได้เห็น หลินเฟิงก็จดจำลักษณะของคนพวกนั้นได้ในทันที